ไว้แล้วพ่อใหญ่จันว่าเตรียมไว้แล้วสอง
หน้างัวตาแล้วบ่วงแล้วก็มี
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโสเตเจโยโรเวพันเตตัสสะเทธาเยถาพุทเทธากุสเลเยวยังสันเต ปนาเทนะสุเทวาธัมเมวาสันติราตรังตโร
สำนักงานลุ่มน้ำชีอยู่ที่บ้านอีโกง นะครับพ่อแม่พี่น้องบางท่านบางคนก็สิว่าเป็นอย่างคือต้องไปบ้านอีโกงนะครับ มิฉะนั้นเราก็ได้กำหนดการเอาตรงนี้ครับเพราะว่าสำนักงานเราอยู่นี่นะครับต้องตกใจว่าบ่ได้ ตามที่ผมไปเนี่ยผมบอกว่า ได้ ครับถ้าจังหวัดก็มีปัญหา คือจังหวัดเพิ่นประชุมแล้วเพิ่นบอกว่า เงินอยู่กับคณะ
นะครับ และกระทั่ง ผู้นำชุมชนนะครับ ทุกหมู่บ้านเนาะ
ไม่เห็นพี่น้องที่หัวเจ้าว่าตาแล้วบ่วงตาแล้วด่างว่าตาแล้วนั่นคือปัก
นะเทวาทันเดวาสังเควากรวะกรวะมะกริมาตาเยวนัสสาเตสันโน ทันเตเจงอจยันโตติขานันตุมาสถานวัดว่าอารามที่นี่ก็ดี เมื่อนี้พวกข้าพเจ้าทั้งหลายคณะ ผมทุยติปิโสภความาตายามดี พระหัตถ์ไสสีสิทธิให้ดีสิทธิลาโภนโมพุทธายะ อิติปิโสภความาตายามดีพระหัตถ์ไสสีสิทธิให้ดีสิทธิลาโภนโมพุทธา
ตามข้อเสนอของกลุ่มชาวบ้าน ถึงแม้ว่าการแก้ไขปัญหาของกลุ่มชาวบ้านกำลังดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง แต่ใช่ว่ากลุ่มชาวบ้านจะท้อถอยและสยบยอมต่อความไม่เป็นธรรมที่ชาวบ้านถูกละเมิดสิทธิ์มายาวนานกว่าสิบปี กลับเป็นการสร้างผลกำลังใจและความพร้อมใจในหลายด้านให้กับพี่น้องลุ่มน้ำชีตอนล่าง มีความเป็นพลังและเหนียวแน่นเหมือนข้าวเหนียวปั้น โดยเฉพาะการเรียนรู้เรื่องงานวิจัยไทยบ้านผ่านปัญหาที่เกิดจากขึ้นในพื้นที่การร่วมกลุ่มกันเพื่อรณรงค์ให้เกิดการแก้ไขปัญหาการประสาน นักวิชาการจากสถาบันการศึกษามาให้ความรู้ตลอดจนการดำเนินกิจกรรมร่วมกันอีกมากมายอาทิเช่นกลุ่มกองทุนสวัสดิการคนลุ่มน้ำชีตอนล่างที่มีวัตถุประสงค์ดูแลกันตั้งแต่เกิดจนถึงตายและการฟื้นฟูบุญประเพณีบุญบุญกุ้มข้าวใหญ่ ลุ่มน้ำชีตอนล่างเพื่อระดมทุนในการจัดกิจกรรมติดตามแก้ไขปัญหาวันนี้พี่น้องกลุ่มชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากการสร้างเขื่อนร้อยเอ็ดเขื่อนยโสธรพนมไพรเขื่อนธาตุน้อย ที่มาร่วมทำบุญในวันนี้และที่อยู่ทางบ้านทางกลุ่มจึงขอประกาศเจตนารมณ์ให้ได้ยินโดยทั่วถึงต่อแม่โพธิ์ศพและสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ว่ากลุ่มชาวบ้านลุ่มน้ำชีตอนล่างจะร่วมแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นให้แล้วเสร็จในเร็ววันทางกลุ่มจะสามัคคีกันในการดำเนินกิจกรรมและกลุ่มชาวบ้านจะร่วมกันจัดงานฟื้นฟูประเพณีบุญกุ้มข้าวใหญ่ประจำทุกปีขอให้พี่น้องทุกคนร่วมร้องชัยโยด้วยกันสามครั้ง ไทยโย ไทย ไทยโยขอบคุณครับ
เพียงสำรองถ้าอารมณ์นี้อย่าต้องมีฉัน มาเป็นกับแก้มผสมโซดาให้อายสุขสันต์ ได้รักแค่เพียงบางวันได้เห็นหน้ากันแค่วันที่เมา
มื้อนี้พวกข้าพเจ้าทั้งหลายคณะกลุ่มลุ่มน้ำชีโซนกลาง